สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นองค์เทพวานรนะครับด้านบูชานะครับ เนี่ยองค์ข้างล่างเขียนว่าองค์พญาวานรนะครับ กฐิน2568นะครับ หลวงพ่ออนันต์เมตตาจารย์เพิ่มนะครับ นี่อาจารย์ท่านอาจารย์ว่านาชานิติตรงนี้หัวใจพระศิวลีนะ เรื่องของ นะครับโชคลาภ สินทรัพย์แล้วก็ข้างล่างก็เขียนว่า รวยรวยรวย <coughs> นะครับ เป็นรุ่นเดียวนะที่จะถือถุงนี้ปกติจะถืออาวุธ นะครับข้างหลังก็จะมีหมายเลขนัมเบอร์ หมายเลข249 249นะครับ หลวงพ่อนันเนี่ยผมคุยกับหลวงพ่อนันท่านก็บอกว่าองค์เทพวานรท่านก็คือ บารมีพระเจ้าของเราเนี่ยนะพระธรรมนาโคดมมานะครับ จริงๆก็คือมานะครับให้ช่วยท่านในการสร้างวัดสร้างแหล่งต่างนะครับให้สร้างเป็น วัตถุมงคลพญาวานรนะครับ ผมก็ไปค้นชาดกมาปรากฏว่าพระองค์เคยเกิดเป็น เทพวานรมากชาตินะฮะ <coughs> แต่ผมได้คุยกับหลวงพ่อนันหลวงพ่อนันบอกอ๋อ500 ชาติ500 ชาติ แต่ว่าท่านเกิดหลายชาติมากนะครับผมก็ไปค้นตอนนี้เป็นเทพวานรอย่างนี้อีกตอนหนึ่งเป็นเทพวานรอย่างอะไรก็ว่าไป นะครับ มันก็เหมือนกับเรื่องของเต่าเรือนนะครับของหลวงปู่หลิวหรือว่า นะครับ จระเข้นะครับของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย นะครับ ที่ หลวงปู่หลิวหรือว่าหลวงพ่อสนิทสร้างนะฮะแต่ว่า มันต่างกันนิดนึง นะครับของ หลวงพ่อนันเนี่ยมาให้เห็นเป็นตัวตัว ท่านเห็นเป็นองค์ๆมาเลยนะก็สอนวิธีการแกะ อะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลกปัจจุบันนะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อนันทางเป็นคนจีนนี่ก็เยอะมาก นะครับเยอะมากเลย นะครับ องค์นี้ก็ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ เอาไปตั้งเป็นโต๊ะหมู่บูชานะใครที่สนใจทำเรื่องโต๊ะหมู่บูชา ข้างล่างก็เป็นลักษณะนี้ <coughs> นะครับ หลวงพ่ออนันต์ก็เมตตาจารแล้วก็เสกเพิ่ม เสกซ้ำนะครับ โอเคนะครับรายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ ผมค้นชาดกเนี่ยปรากฏว่าพุทธเจ้าท่านเคยเกิดเป็น วานรนี่หลายพระชาติมากนะหลวงพ่อ ไม่ได้พระชาติเดียวนะ
ห้าชาติ
อ๋อ5 ชาติเลยฮะ อ๋อ ตอนแรกเมื่อก่อนนึกว่าท่านเกิดเป็นวานรชาติเดียวแต่จริงๆไปเช็คชาดกโอ้ไม่ใช่ เกิดเป็นพญาวานรนี่หลายชาติมาก
ห้าชาติ
อ๋อเกิด5พระชาติ
500 ชาติ
ฮะ
500 ชาติ
อ๋อท่านเกิด500 ชาติเลยหลวงพ่อ
ใช่
อ๋อเพราะผมไปค้นเอ๊ะ มันจะมีวานรบางชาติ เก็บ มะม่วง บางชาติเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยผมเอ๊ะ
ใช่
ท่านเยอะ
เป็นพญาหมดอะ
เดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภิกขเวเมตตาโลมาสักขาสักขาสังโฆสังฆัง นะหาโลอัติอัติเมตังวะกังทัสยังยากานังกิโลมะทังเทตังมะภาสัง อันตังอันตาคุณังอุทานิยังปริทังปิตังโสมังโสโม